สวัสดีครับพบกับผมนายฮานามินะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีเปลี่ยน หน้าจอครับ หน้าจอคือผมเปลี่ยนให้มันเป็นแบบ เล็กลงอย่างนี้แบบ เล่นเล่นแบบถนัดถนัดบางผมจะมาบอกบางคนนะครับบางคนอาจจะไม่รู้ บางคนอาจจะรู้แล้ว ผมแค่บอกว่าคนที่ไม่รู้นะครับ จะมาสอนคนที่ไม่รู้จริง ๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยครับวิธีขั้นแรกนะครับคือ เข้าไปตั้งค่าครับ นี่ครับตั้งค่านะ ราคาเข้ามาที่วิดีโอครับ วิดีโอก็คือนี่ความละเอียด ความละเอียดเราปรับทีหลังเลย เราเลือกมานี่เลย Windows Mode Windows Mode เราสามารถปรับได้ เรากด Windows Mode ปุ๊บ เราสามารถปรับตรงนี้ได้เลย เราจะเอาเท่าไหร่ 1080 1080คูณ960 แล้วแต่เราจะปรับได้กับสบายเลยครับ แล้วเราปรับเสร็จปุ๊บ แล้วหน้าจออย่างสมมติผมอย่าง อ่ะปรับเนี่ยปรับลงปรับขึ้นไปปรับปุ๊บ ปุ๊บ ขยาย ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับผมเพราะผมไม่นี่มาแล้ว ผมปรับมาแล้ว ก็คือมันก็เท่าเดิมเพราะผมปรับอันนี้มาเท่าเดิมเห็นไหม1280ก็คือปรับเท่าเดิมอ่ะสมมติผมทำ1,800 1280คูณ1024อ่ะลอง อ่ะลองกดไป นี่มันก็จะขยาย ความคมชัดอะไรประมาณนี้ แล้วก็ วิธี ความละเอียดพื้นฐานก็มันจะมีบอกว่า ค่าพื้นฐานคือรายละเอียดสีอะไรต่างๆ ก็แค่นี้แหละครับ ก็มาบอกคนที่ไม่รู้เฉยๆถ้าคนรู้แล้วก็ ไม่ว่ากันนะครับ ไม่เป็นไรก็โอเคครับ บ๊ายบาย see you จุกคู.